สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ 291 ออกจากแดนมิติ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนก็ดูเนทกันมาได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เร็วเข้า เร็วเข้าเร็ว รีบอพยพทุกอย่าง แล้วออกไปซะ ผู้คนที่อยู่ในหอคอยโอสถ และในเมืองต่างก็อพยพกันไปเกือบหมดแล้วผู้เฒ่าฮั่นเองก็ปกป้องพวกที่ระดับพลังต่ำกว่าคอยคุ้มกันพวกผู้อพยพอยู่ ดูเหมือนเหล่าวัตถุดิบในหอคอยโอสถเองก็ต่างโยกย้ายไปหมดแล้วเช่นกัน ดีแล้วล่ะ แม้ว่าวิธีนี้จะเจอกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างเลวร้าย แต่พวกเราเองก็ไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้อีกต่อไป เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังมีคนผู้หนึ่งที่กำลังทำเรื่องให้กลายเป็นยุ่งยากอยู่นะสิ ท่านผู้อาวุโสเหยา ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้ว เสี่ยวเอี้ยนก็ยังไม่ออกมา ข้าไม่อาจรอนานได้อีกต่อไป เห็นทีข้าคงต้องทลายตราอาคมนี้ซะ ข้าต้องการเข้าไปในห้วงมิติดารานี่ เสี่ยวอี้เซียนใจเย็นก่อน ไม่มีข่าวคราวก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วไม่ใช่หรือ ตอนนี้เราก็ทำได้คือรอเจ้าเชื่อใจเสี่ยวเอี้ยนหน่อยสิ <coughs> พี่เสี่ยวอี้เซียน เสี่ยวเอี้ยนต้องไม่เป็นอะไรแน่ ท่านดูตราประทับมังกรสิ ยังอยู่ดีเลย เอ๊ะ ตราประทับมังกรหายไปแล้ว เสี่ยวเอี้ยนต้องเกิดเรื่องแน่ๆ ถ้าไม่ดีแล้ว หรือว่าเปลวเพลิง3,000ดูดกลืนเสี่ยวเอี้ยนเข้าไปแล้วกัน เสี่ยวเอี้ยน ระดับต่ำกว่าจักรพรรดิถอยออกไปให้หมด ส่วนที่เหลือมากับข้าเพื่อช่วยเพิ่มตราอาคม ประทับป้องกัน ทราบ เปล่ง แตกออกแล้วนะครับ ท่านประมุขชวน ถ้าไม่ดีแล้ว ตราประทับกำลังสลาย เหล่านักปรุงโอสถทุกคนจงฟัง เตรียมพร้อมรับการโจมตีวันนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยให้เปลวเพลิง <coughs> ห้ามปล่อยให้เปลวเพลิง 3,000 หลุดออกมาจากมิติได้ ปึ้ม มาแล้ว เปลวเพลิง3,000เจ้ากล้าทำร้ายเสี่ยวเอี้ยนข้าเองก็จะจัดการเจ้าซะ กล้ามากที่มาทำร้ายคนของข้าวันนี้เจ้าเจอดีแน่ ข้าจะแก้แค้นให้เสี่ยวเอี้ยน เดี๋ยวนะ ใครบอกว่าเสี่ยวเอี้ยนตายแล้ว ไม่รู้ ตราสัญลักษณ์ของข้าหายไปก็เท่ากับว่าเขาเป็นอันตราย นั่นแหละลงมือกันเถอะ รวมพลังโจมตีเลย ตึง จุดจุดจุด <coughs> แปลกแฮะทำไมมันไม่ลงมือกลับ อ่อนแอแล้วงั้นเหรอ กลิ่นอายเปลวเพลิง3,000หายไปแล้วหรือว่าเราสังหารมันลงได้แล้วจริงๆ อาจเป็นเพราะเสี่ยวเอี้ยนทำให้บาดเจ็บสาหัสภายในมิตินั่น เพื่ออย่างน้อยก็จะบั่นทอนพลังของมันไม่ให้ทำร้ายผู้คนที่อยู่ด้านนอก เสี่ยวเอี้ยน หืม พวกเจ้าดูนั่นสิ <coughs> ภายในควันนั่นมีคนอยู่ หุ่นเชิดอสูรสวรรค์ หุ่นเชิดอสูรสวรรค์อยู่ที่ แบบนี้ก็แสดงว่าเสี่ยวเอี้ยนเขายัง <coughs> พวกท่านนี่ลงมือกันหนักเกินไปหน่อยแล้วนะ เป็นเสี่ยวเอี้ยนจริงๆด้วยเขายังมีชีวิตอยู่ มาสู่งานฉลองนะครับ มันเป็นช่วงเช่นนั้นนี่เอง เป็นเพราะว่าข้าผิดไป ผู้อาวุโสเขียนไว้ว่าตราประทับมังกรนั้นได้รับการยอมรับและจะหลวมรวมเข้ากับ ตราประทับมังกรอื่นเข้าไป มันก็จะจางหายไปแทนเช่นนี้ก็สรุปได้ว่าเสี่ยวเอี้ยนนั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว บ้านเจ้าน่ะสิใครบอกว่าข้าตายลงไปครั้งหน้าถ้าหากอ่านหนังสือไม่เข้าใจ ข้า จะ จับตีก้นซะ เกรงว่าพวกเรานั้นจะเข้าใจผิดกันไปนึกว่าเปลวเพลิง3,000นั้นจะสังหารเจ้าลงไปซะแล้ว เสี่ยวเอี้ยนแต่ใครจะคิดว่าเสี่ยวเอี้ยนผู้นี้จะคว้าเอาเปลวเพลิง3,000ลงมาได้ <laughs> ฮ่า การกลั่นและหลอมรวมเปลวเพลิง3,000นั้น มันต้องดูดซับเหล่าพลังดวงดาว เข้าไปซึ่งมันค่อนข้างหนักเอาเรื่องเลย ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งนะ กว่าจะออกมาได้แต่ก็อย่างน้อย ก็ทำให้ทุกคนตกใจได้อยู่นะ เจ้าเด็กน้อย ตูดเหม็นคนนี้ไม่เพียงแต่จะแข็งแกร่งขึ้น ยังฉลาดเสียอีกนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าเองก็ต้องขอบคุณท่าน ได้หากไม่ใช่ว่าท่านและตี้โม่จือช่วยเหลือข้า คงไม่อาจดูดซับเปลวเพลิง3,000มาได้ป่านนี้ข้าคงได้กลายเป็นศพไปแล้วละมั้ง <laughs> ฮ่าฮ่า ต้องขออภัยผู้อาวุโสชวนคงจื้อ ด้วยที่ทำให้ข่ายอาคมเปลวเพลิง3,000นั้นสลายไป แต่ข้าเองก็ต้องรีบก้าวไปสู่ระดับที่แข็งแกร่งกว่า ขึ้นกว่าเดิม ฮ่าฮ่า เดิมมันเป็นรางวัลของผู้ได้รับชัยชนะของหอคอยโอสถอยู่แล้ว และเป็นเจ้าเองที่ได้รับการยอมรับจากเปลวเพลิง3,000นะเสี่ยวเอี้ยน เอือก ฮะ นี่นับว่าน้อยไปเสี่ยวเอี้ยน ได้ปกป้องข่ายสวรรค์ดาราเอาไว้เลยนะ เจ้าไม่คิดจะตอบแทนเขามากกว่านี้หน่อยเหรอ แฮม ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญกว่านี้อยู่ ข้าได้ยินข่าวคราวของเหยาเฉินมาบ้างแล้ว จะจริงเหรอขอรับ ไม่ผิดหลังจากงานรวบรวมโอสถ พวกหอคอยวิญญาณก็มุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตกไป แล้วท่านพอรู้ไหมว่าอาจารย์ตอนนี้อยู่ที่ไหนกัน มีเบาะแสที่เรากำลังสืบมา พวกเราเชื่อว่าอีกไม่ช้าคงรู้ข่าวแน่นอน หากสามารถรู้ที่อยู่ของเหยาเฉินได้แล้วเมื่อไหร่ข้าจะพยายามช่วยเขาอย่างสุดกำลังแน่นอน พวกเราเองก็จะช่วยเจ้าด้วย ยังมีข้าอยู่ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากนะ ท่านอาจารย์รอข้าก่อนนะ ก็จบตอนที่ 291 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย